วิ่งให้เป็นเหมือนนกอย่างนี้ที่ใช่เลยจ้าว่ายน้ำเก่งเหมือนปลาอันนี้สิมันใช่เลย ครึ่งครึ่งกลางกลางแม่เป็ดแม่เซ็งจงใบว่ายน้ำก็ดูเฉยๆไม่ก็ไม่เคยจนถึงไหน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  รู้แล้วรู้ให้จริงนะวิ่งต้องวิ่งให้เก่งถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักเบ่งอยู่แค่ในซอยถ้าอยากมีความสำเร็จต้องเรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆไม่ใช่แต่รอแต่คอยในโชคชะตา ยานแม่มาแล้วจ้าจะพาไปดาวอังคารไปแวนกันบนสวรรค์ก็ไปกันเร็วมาตามโลกเขาให้ทันไม่ให้เก่งเหมือนปลาบินสูงให้ไปทันฟ้านี่ไปให้ท่ายังนกบิน ถีบตกยานและแม่สิถีบตกยานเอะอะมันน่ารำคาญชักช้าไม่ทันทำกินดูความหูความตาไม่ไปข้างใจบอกเลยไม่ฟินจะถีบให้ตกจานบินก็เลยไปไกลแสนไกล จะอยู่ที่ดาวพลูโต <laughs> สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนทั่วโลกเลยค่ะ ชาชา ฮ่าฮ่า <laughs> มาเลยนะคะวันนี้นะโคตรโชคดีเลยใครที่ผลลัพธ์ช้าถีบตกยานเลยโอเคไหม <laughs> เออ ฮ่าฮ่าฮ่า วิ่งมันเป็นอย่างนกอย่างนี้ที่ใช่เลยจ้าว่ายน้ำเก่งเหมือนปลาอันนี้ลีมันใช่เลยครึ่งครึ่งกลางกลางแม่เป็ดแม่เซ็งจงใบว่ายน้ำก็ดูเฉยๆมันก็ไม่เคยเป็นถึงไหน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  รู้แล้วรู้ให้จริงนะวิ่งต้องวิ่งให้เก่งถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักเบ่งอยู่แค่ในซอยถ้าอยากมีความสำเร็จต้องเรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆไม่ใช่แต่รอแต่คอยในโชคชะตา ยาแม่มาแล้วจ้าจะพาไปดาวอังคารไปแวนกันบนสวรรค์ก็พาให้กันเร็วมาบินกับเขาให้ทันบินนั้นก็เก่งเหมือนปลาบินสูงให้ไปทันฟ้าให้ไปให้ท่ายังนกบิน ให้ถีบตกยานแล้วแม่จะถีบตกยานเอะอะมันน่ารำคาญชักช้าไม่ทันทำกินดูมันหูมันตาไม่ได้ยังใจบอกเลยไม่ฟินจะถีบให้ตกจานบินก็แล้วไม่ไกลแสนไกล มาถีบตกยานแล้วแม่จะถีบตกยาน ชักช้าไม่ทันทำกินดูความหูความตาที่ไม่ทั้งใจถกเลยไม่เป็นจะถีบให้ตกจานบินก็เลยไปไกลแสนไกล แต่อยู่ที่ดาวพลูโต ฮ่า โอ้โหบอกเลยว่านี่ค่ะถีบตกยานให้หมดเลยนะคะใครที่ไม่มีผลลัพธ์ <laughs> มาแล้วนะคะสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะทั่วโลกเลยนะคะสวัสดีต่างประเทศทีมงานจากกัมพูชานะคะทีมงานจากสวีเดนนะคะ อิตาลีก็มีนะคะเออนะฝรั่งเศสนะคะสวีเดนฮอลแลนด์โอ้โหบอกเลยว่าทีมงานของนกทั่วโลกเลยนะสวัสดีช่อง YouTube ด้วยนะคะสวัสดีชาวแฟนเพจทุกคนสวัสดีคุณวันวิสาค่ะโอ้โหคนแรกเลยนะคะ เอฟ ซี ตัวยงเลยนะเนี่ยแฟนตัวยงสวัสดีค่ะคุณนกสวยมากเลยขอบพระคุณค่ะสวัสดีคุณสำอางค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณคุณนายวาสิตาค่ะพี่ทิพย์นั่นเองสวยมากขอบคุณค่ะอุ้ยมันวันนี้มาทันโชคดีมากเลยนะดูไลฟ์สดอ่ะสวัสดีค่ะลูกเมมอริชนะคะผู้นำหลักแสนนะคะสวัสดีค่ะวัยรุ่นสั้นตัวลูกออสใช่ไหมอุ้ยคุณนกน่ารักมากมันเป็นเช่นนั้นแหละปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่า <laughs> เออมาถึงแล้วเราต้องแบบเบิกบานนะอารมณ์ดีเบิกบานร่าเริงแจ่มใสวันนี้ถ้าเรานะคะไม่เบิกบานไม่ร่าเริงนะคะไม่แอลเอไม่ไม่ high energy นะมันสร้างชีวิตใหม่ไม่ได้นะคะจริงไหมนะคุณน่ารักมากๆเลยขอบพระคุณมากเลยนะคะวันนี้นะมาอาจจะแบบมาค่ำนิดนึงเนาะก็ไม่ค่ำเนาะเย็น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 นะเป็นช่วงที่เราแบบเลิกงานแล้วนะคะโปรแกรมนี้นะคะโปรแกรมยี่สิบวันนี้สร้างชีวิตใหม่ให้ดีกว่าเดิมโอ้โหนะไหนใครอยากมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะคุณนกเนี่ยนะไปดูอดีตในอดีตได้เลยนะมันเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างรวดเร็วค่ะคุณนกเนี่ยอดีตทำงานประจำค่ะได้ชีวิตใหม่มา คือแบบสปื๊ดสปาร์ตมากเลยนะไปดูได้เลยนะแม่น่ารักมากใช่แล้วลูกนะเอลเอนะน่ารักเวลาที่เรามีความสุขนะคะอยู่ในคลื่นที่หนึ่งดึงดูดอะไรก็ได้ทุกอย่างนั่นแหละนะคะดึงดูดอุ้ยรอรอติดจอนะคะรอคุณนกมานะคะมาแล้วค่ะแม่ค่ะรับ add พี่หน่อยนะคะคุณนกค่ะรับ add ด้วยนะคะพี่พี่แจ่มใช่ไหมได้แล้วเอาพี่แจ่มใช่ไหมโอ้ย super วี ไอ พี ของครูนกนั่นเองนะคะเนี่ยคุณนกชีวิตเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนราวกับปาฏิหาริย์นะชีวิตเหมือนกับได้เกิดใหม่ในร่างเดิมเลยอ่ะอือเหมือนกับไม่ต้องตายเนาะเราไม่ต้องตายเนาะ <laughs> แต่เราได้ชีวิตใหม่ค่ะที่มีความสุขมากๆเลยเราได้ค้นเจอนะคะทางแห่งความสำเร็จที่สามารถสำเร็จทางโลกเพื่อไปสำเร็จทางธรรมนั่นเองนะคะคุณนกนะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตจากคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันกับครูสิตาค่ะเป็นลูกศิษย์ครูสิตานะเป็น ดี เอ็น เอ ครูสิตาเป็นเลือดแท้แม่เอยานั่นเองนะคะ สวัสดีคุณปภาดามหาเศรษฐีแสนล้านโอ้โหรวยเหมือนกันนะตระกูลเดียวกับคุณนกเลยเศรษฐีแสนล้านสวัสดีลูกวันนิดาค่ะสวัสดีโค้ชอัดลูกนะเก่งขึ้นทุกวันเลยนะคะทีมงานของคุณนกเก่งกับเก่งทุกคนทุกคนขยายตลาดมากๆเลยนะไปทั่วโลกเลยเพราะธุรกิจของเราเนี่ยค่ะมันไม่ใช่แค่ธุรกิจสิมันคือครอบครัวค่ะเราเนี่ยค่ะธุรกิจที่คุณสิตาได้บรรจงสร้างขึ้นมานี้คือระบบการขายของออนไลน์ที่ เอส ดับเบิลยู เนาะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เรารวยได้มันไม่ใช่แค่ความรวย อย่างเดียวสิมันรวยการเงินรวยการงานรวยความรักรวยสุขภาพรวยน้ำใจ รวยการแบ่งปันเออรวยทุกอย่างนั่นแหละนะเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยก้าวเข้าสู่สังคมคนดีนะคะหรือว่าธุรกิจที่ดีอ่ะอยู่กับสังคมคนดีไว้คุณจะโชคดีอ่ะคุณจะสำเร็จเร็วมากนะคะคุณนกโชคดีที่ได้ก้าวขาเข้าสู่นะสังคมคนดีสังคมคิดบวกนะคะคุณนกก็เลยเปลี่ยนชีวิตเร็วบวกกับการที่เราเนี่ยเป็นคนตัดสินใจด้วยตัดสินใจเอาจริงกับชีวิตตัดสินใจนะคะไม่เอาแล้วกับผลลัพธ์เดิมๆค่ะคุณนกไม่มีข้ออ้างในการเปลี่ยนแปลงชีวิตถ้าวันนี้หลายคนไม่ประสบความสำเร็จค่ะมาพร้อมๆกันกับคุณนกหรือว่าบางคนเรียนกฎจักรวาลมาก่อนคุณนกอีกทำไมถึงไปไม่รอดทำไมถึงตกกลางคันเพราะมีสิ่งดังต่อไปนี้ที่จะเล่าให้ฟังนะคะเปลี่ยนชีวิตจากคลิปเหมือนกันเลยค่ะกับกับเปลี่ยนชีวิตจากครูสิตาเนาะ ติดตามครูนกมาตลอดเลยอุ้ยน่ารักจังเลยนะเห็นจะคุณค่อนข้างจะเห็นชีวิตการเปลี่ยนแปลงคุณนกใช่ไหมก่อนหน้านี้คุณนกนะคะไลฟ์สดนะคะในคลินิกตัวเองนะอดีตเป็นพยาบาลมีคลินิกนะคะเออนะมีคลินิกบางทีก็เป็นไลฟ์สดตามทุ่งนาทุ่งลาเวนเดอร์นะคะไหนเคยติดตามชีวิตของเอ่ออะไรนะมิสยูนิเวิร์ส <laughs> ต้องไปดูต้องไปดูนะคะใช่แล้วนะรวยทุกอย่างเลยนะคะมันไม่ใช่แค่รวยมันไม่ใช่แค่รวยการเงินอย่างเดียว ใช่แล้วธุรกิจของเรานะคะปลูกฝังปลูกถ่ายความเชื่อค่ะด้านดีปลูกถ่ายความเชื่อด้านดีค่ะใครที่ได้ทำธุรกิจนี้นะคะจะมีชีวิตที่มั่งคั่งทั้งหกด้านของชีวิตนะคะการติดต่อติดตามครูสิตาหรือว่าการที่ได้ดูครูสิตานี่ค่ะสำเร็จทุกคนนั่นแหละไม่เรื่องใดก็เรื่องเงินแต่คุณนกค่ะได้ทั้งหกด้านของชีวิตเลยเพราะก๊อปปี้ครูสิตามาล้วนๆเลยทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพความสุขด้านจิตใจและการแบ่งปันคืนสู่สังคมหลายคนมีแต่อยาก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 รวยอยากมีความสุขค่ะอยากหุ่นดีอยากสวยอยากเป็นเศรษฐีอยากมีชีวิตที่ดีแต่ข้ออ้างข้อแม้ข้อต่างๆเยอะข้ออะไรคะเงื่อนไขสิเงื่อนไขในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเยอะไปหมดเลยไม่มีเวลาค่ะครูขาหนูก็ทำงานประจำนะเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวอยู่คือแบบครอบครัวไม่เห็นด้วยบ้างแหละเคยเป็นมาก่อนค่ะถ้าคุณนกมีข้ออ้างอยู่อุ้ยไม่มีเวลาหรอกทำงานประจำก็คงไม่ได้มาอยู่จุดนี้หรอกเออไม่มีเวลานะไปรษณีย์กับที่บ้านห่างกันเกือบสามสิบกิโลเลยคือแบบบ้านอดีตก็คือแบบบ้านคุณนกก็ค่อนข้างจะแบบไปในเมืองนิดนึงเนาะวงเล็บในเมืองนะคะ <laughs> ก็แบบว่าเวลาที่ไปส่งของทีนึงนะก็ต้องขับรถเข้าไปในเมืองเกือบสามสิบกิโลเออถ้าเรามีข้ออ้างว่าเฮ้ยเราไม่ได้อยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ได้ทำออนไลน์นะเนาะใช่ไหมคะข้ออ้างอยู่เห็นไหมนี่แหละ ข้ออ้างบางคนขี้เกียจโอ้ยขี้เกียจทำทำงานประจำก็ดีอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วมันคือมันคืออะไรนะ comfort zone เนาะที่แบบว่าคุณโกหกตัวเองอยู่จริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้สุขสบายหรอกจริงๆแล้วคุณโกหกตัวเองอยู่ว่าฉันดีอยู่แล้วนะฉันมีความสุขอยู่แล้วนะจริงๆแล้วคุณก็มีความทุกข์โอ้ยเงินไม่พอใช้บ้างแหละเออมีปัญหาบ้างแหละมีความทุกข์เดี๋ยวก็พูดเรื่องจะพูดเรื่องราวลบๆบ้างเห็นไหมมันจะออกจากคำพูดกริยาท่าทางและผลลัพธ์คุณก็ไม่ได้สุขจริงคุณแค่โกหกตัวเองว่าคุณดีอยู่แล้วจริงๆมันไม่จริงโอเคไหมนั่นแหละเพราะข้ออ้างไงครูนกนะคะตอนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตนะครูสิตาให้ไปเรียนคอร์สแคมป์สัมมนาที่กรุงเทพตอนนั้นไปเข้าคอร์สเข้าแคมป์ Miracle of Life สี่ ห้า หกครูนกไปค่ะสกลนครกับสมุทรปราการอ่ะเออมันต้องนั่งเครื่องครูนกก็นั่งเครื่องจากสนามบินอุดรไปลงวัดสุวรรณภูมิก็ต่อรถตอนนั้นลงดอนเมืองค่ะก็ต่อรถจากดอนเมืองไปสมุทรปราการอีกเออ ตอนนั้นไม่รู้อะค่ะแรกๆคุณนกก็ทำแรกๆนะไม่เคยนั่งเครื่องดิฉันก็นั่งรถรถทัวร์ไปเหมือนกันเพราะอะไรคะต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตไงตื่นเต้นมากกับการเรียนรู้กฎจักรวาลค่ะคุณนกตื่นเต้นกับคำว่าทางลัดค้นหาทางสำเร็จในชีวิตค่ะเพราะเราไม่อยากเป็นลูกน้องใครเราไม่อยากทำงานประจำไปตลอดชีวิตอะเราต้องการมีผลลัพธ์ใหม่อะเมื่อเราต้องการที่จะไม่เอาแล้วแบบเดิมเราจะทำแบบใหม่คุณนกไม่ทำแบบเดิมค่ะ ตอนนั้นก็มีตอนนั้นก็ทำงานประจำนะมีคลินิกที่ต้องดูค่ะมีคลินิกเป็นของตัวเองค่ะคลินิกพยาบาลเออแต่ทำไมคุณนกสามารถที่จะมีเวลาเรียนรู้จัดสรรเวลาได้อะเพราะเราตัดสินใจเลือกไงเลือกไงมันเป็นแนวคิดของเศรษฐีเศรษฐีเขาจะยอมเสียสละบางส่วนของชีวิตเขาเนี่ยเพื่อไปเรียนรู้กับคนสำเร็จเพื่อหาทางสำเร็จเพื่อมาสำเร็จอย่างรวดเร็วไงแต่คนธรรมดาค่ะเป็นไงคะธรรมดาก็จะหาเวลานอนหาเวลาไปเที่ยวหาเวลาไปเม้าท์มอยกับเพื่อนแต่เราค่ะไม่ค่ะเอาเวลาที่มีค่าเนี่ยมามุ่งมั่นมาเรียนรู้มาพัฒนาตัวเองค่ะค้นหาสิ่งว่าเอ้ยอะไรที่ทำให้ฉันสำเร็จเร็วไปเรียนกับคนสำเร็จก๊อปปี้เขาเลยว่าเลือกคุณนกเลือกไอดอลเลยเลือกครูสิตาเลือกครูเอย่าโชคดีที่ตัวเองอยู่ใกล้ครูเอย่าค่ะ เข้าใกล้สนามแม่เหล็ก คือคุณนกจะเป็นคนที่ทะเยอทะยานในเรื่องของการเรียนรู้มากอะไรที่ฉันไม่รู้ฉันจะถามถามถามเข้าใกล้เข้าใกล้ ทำให้คุณนกค่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากยิ่งเราไม่รู้ยิ่งยิ่งเราต้องเรียนค่ะเพราะเราเราเรียนพยาบาลมาก็ยังได้เป็นพยาบาลเลยเราเรียนเราทำงานมาสิบปีค่ะผลลัพธ์มันไม่ได้เกิดอ่ะชีวิตเราก็แบบขึ้นขึ้นลงลงไม่เห็นจะมีความสุขเราก็เอ้ยฉันลองทำผลลัพธ์ใหม่คุณนกก็เลยกำหนดชะตาชีวิตตัวเองใหม่เลยก็เลยมานะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเริ่มจากการดูคลิปนี้แหละถอดหัวโขนออกหมดเลยนะถอดหัวโขนถอดชฎาที่มีอยู่ทั้งหมดแหละที่เคยเป็นอาเจบ้างที่เคยเป็นแบบคุณหมอที่เคยเป็นแบบว่าเออผู้ <laughs> นะคือเข้าใจคำว่าหัวโขนไหมมันก็มีทุกคนแล้วแหละนะแล้วก็ยอมถอดค่ะยกตัวเองขึ้นมาเป็นเด็กห้าขวบ อ่าเรียนรู้กับคนสำเร็จไม่เกี่ยวกับอายุค่ะไม่เกี่ยวกับอายุเอาทำตัวเองให้เป็นเด็กห้าขวบที่แบบรู้สึกตื่นเต้น alert alert อยู่ตลอดเวลาพร้อมเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆทำสมองค่ะให้เป็นสมองที่แบบพร้อมที่จะรับรู้อยู่ตลอดเวลาคุณนกนะคะได้เรียนพอคุณนกนะคะได้เรียนยี่สิบเอ็ดวันปุ๊บเหมือนกับเทกระจาดของเสียทิ้งให้หมดเลยอ่ะมันเติมน้ำขาวลงไปเนาะแล้วสมองเราค่ะกลายเป็นสมองเศรษฐีคุณจิตตาบอกว่าถ้าเราอยากเป็นเศรษฐีแล้วก็เอาแค่สมองเศรษฐีใส่ไปอยากเป็นสตีฟจ็อบส์ก็สมองสตีฟจ็อบส์ใส่อยากเป็นสมองอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็เอาสมองอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไปจะรีบไปไหนนะอยากเป็นครูสิตาก็เอาสมองครูสิตาใส่เข้าไปเนี่ยคนระดับโลกครูสิตาเป็นเศรษฐีเป็นคนระดับโลกอ่ะเป็นคน ที่มั่งคั่งสำเร็จทุกอย่างของชีวิตอ่ะคุณก๊อปปี้เขาเลยค่ะคุณนกก็แค่เอาสมองของคนสำเร็จใส่เข้าไปค่ะแทนสมองตัวเองเออแรกๆนะก็ลุกขึ้นมาเต้นลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะไม่มีใครเห็นด้วยอยู่แล้วครอบครัวไม่เห็นด้วยค่ะเออสาอดีตสามีเนาะคุณนกเคยมีสามีมีลูกมาก่อนค่ะก็มีอดีตอดีตสามีก็แบบรับไม่ได้ทำไมต้องแบบออกมาเต้นทำไมต้องแบบออกไปเที่ยวทำไมต้องแบบเดินออกจากทำไมต้องออกจากบ้านตลอดเลยนะคะเขาก็ไม่รู้เราก็พยายามแบบสร้างผลลัพธ์เพื่อให้เขาเห็นอ่ะพยายามที่แบบว่าคุยเพื่อแบบเคลียร์ความสัมพันธ์ต่างๆก็ไม่เป็นไร คุณนกก็ทำทำไม่มีข้ออ้างค่ะ ไปต่อไปต่ออย่างเดียวค่ะ หลายคนถ้ายังมีข้ออ้างอยู่อุ๊ยหนูก็ทำงานประจำนะคะครูกลับมาถึงบ้านก็ประมาณสองทุ่มแล้วหนูไม่มีเวลาเรียนเลยไม่มีเวลาดูคลิปเลย แค่ให้ดูยี่สิบเอ็ดวันคุณยังไม่มีเวลาดูเลยอะแค่ยี่สิบเอ็ดวันคุณยังบอกว่าคุณหลับดูไม่ได้แล้วก็ง่วงหลับเออง่วงหลับ ไม่มีเวลาดูลูกงอแงดูดูไปบางทีก็แบบไม่มีสัญญาณเน็ตบางทีก็เฮ้ยนะง่วงอะไรอย่างเงี้ยมันเขาอ้างไปหมดเลยอะค่ะมันจึงไม่แปลกที่เราอะเฮ้ยสำเร็จเร็วมากเพราะเราไม่มีข้ออ้างไงอะไรที่มันเป็นข้ออ้างคุณนกตัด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 ออกให้หมดเลยหนทางแห่งความไม่สำเร็จตัดออกค่ะเลิกคบเพื่อนคิดลบเลิกคบเพื่อนเมาส์มอย <laughs> เพื่อนแบบที่เคยแบบจะชวนเราไปเมาส์มอยอะเนาะดิฉันก็เดินออกจากกลุ่มค่ะออกจากกลุ่มเลยไม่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 คบไม่เสวนาด้วยเราจะค่อนข้างที่จะอยู่ในลูกของตัวเองลูกของตัวเองไม่ยุ่งลูกของใครอยู่ในโลกของฉันเออดูครูสิตาก๊อปปี้ครูสิตาแต่ละวันค่ะดูครูไลฟ์ครูไลฟ์ครูสิตาดูไลฟ์ครูสิตาเออคบคนที่สำเร็จเท่านั้นก๊อปปี้ครูสิตาก๊อปปี้ครูยาค่ะดูคนสำเร็จไม่ดูคนล้มเหลวหลายคนบอกว่าเฮ้ยทำธุรกิจออนไลน์เดี๋ยวก็โดนเจ๊งเดี๋ยวก็โดนหลอกเงินนะขายไปขายไปเดี๋ยวก็ขายไม่ได้เออเดี๋ยวสินค้าก็กองหมดอายุเราไม่ฟังอยู่แล้วค่ะ เพราะคนนั้นเขาไม่ได้สำเร็จไงเขาสะท้อนโลกของเขาออกมาคุณนกไม่ฟังเลยมันมีหลายคนที่จะมาเหยียบเบรกเราค่ะแต่คุณนกไม่ค่ะไปต่ออย่างเดียวไม่ไม่ไม่ไปต่อ เออไปต่ออย่างเดียวเพราะอะไรอ่ะเพราะเรามีความมุ่งมั่นมีความปรารถนามีแรงปรารถนาที่แรงกล้ามากอ่ะคุณนกมีแรงปรารถนาในตัวเองที่แรงกล้ามากว่าไม่กูจะไม่เอาผลลัพธ์แบบเดิมเพราะเรามีแนวคิดเป็นเศรษฐีเพราะเรามีความคิดเป็นเศรษฐีอยากจะเป็นเหมือนครูสิตามากอยากจะเป็นคนระดับโลกอ่ะ คือมีความคิดที่ไม่เหมือนคนธรรมดาเออนะคะ สวัสดีคุณจิ๊บด้วยนะคะนั่นแหละนะคะอยู่ในลูกของตัวเองไม่ยุ่งลูกของใครเช่นครอบครัวใช่ไหมครอบครัวเนี่ยดูทีวีเขากำลังแบบนินทาคนอื่นอยู่คุณนกก็ออกจากคือพยายามคุยเรื่องใหม่เขากำลังดูทีวีที่แบบว่าข่าวลบๆข่าวฆ่ากันตายเนี่ยคุณนกก็ออกจากตรงนั้นค่ะแรกๆก็เดินไปปิดทีวีแล้วบอกว่าอย่าไปดูข่าวแบบนี้นะแล้วมันจะดึงดูดมาเป็นของเรา <laughs> แรกๆแรกๆอันนี้อันนี้ตอนนั้นยังไม่ยังดูคลิปไม่แตกก็ไปวิ่งในลูกของพ่อของแม่ค่ะก็เลยทำให้เราแบบไม่มีความสุขเลยฉะนั้นคนที่เรียนรู้กฎจักรวาลอยู่ในลูกของตัวเองนะลูกนะอย่าไปวิ่งในลูกของคนอื่นนะคะให้เรามีผลลัพธ์ที่ชัดเจนก่อนเดี๋ยวเขาจะเดินตามเราเองทุกวันนี้เป็นไงคะคุณนกนะคะพอคุณนกตัดสินใจสำเร็จนะคะตัดสินใจสำเร็จเอาจริงกับชีวิตโอ้ยนะมันถึงเวลาของฉันแล้ว แค่คุณนกตัดสินใจปุ๊บนะฟังเสียงหัวใจตัวเองลาออกจากงานประจำเลยมาทำงานที่ฉันรักมาทำงานที่มันรวยได้เว้ยมันบวกกับช่วงโควิดพอดีค่ะคุณนกได้โอกาสนะคะเขาเรียกว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสก่อนที่จะลาออกเขาก็บอกเฮ้ยบ้าบอไปแล้วนะจะลาออกจากงานประจำในช่วงที่โควิดเนี่ยงานประจำอ่ะดีที่สุดนะไม่มีอะไรมั่นคงอีกแล้วดิฉันไม่ฟังค่ะไปต่อในด้านดีเสมอ ไม่เคยเชื่อใครเลยไม่ฟังใครเชื่อแต่คนสำเร็จทางอย่างอย่างเดียวอะถ้าคุณนกนะคะมีข้ออ้างมีข้อแม้ต่างๆว่าเฮ้ยฉันเนี่ยไม่มีทุนนะฉันเนี่ยครอบครัวไม่เห็นด้วยนะอุ้ยสามีไม่เห็นด้วยนะอุ้ยฉันเนี่ยไม่เก่งนะฉันเนี่ยไม่สวยนะ ก็คงมาไม่ถึงทุกวันนี้หรอกตัดทิ้งหมดเลย หลายคนพวกคุณลองพวกคุณลองเอาไปพิจารณาตัวเองนะว่าถ้าคุณยังมีเหตุผลเหล่านี้อยู่ คุณคือคนสำเร็จ เรียบร้อยแล้วไหมเออลองถามตัวเองว่าเฮ้ยฉันยังมีแบบข้ออ้างแบบนี้อยู่หรือเปล่าทำไมฉันยังไปไม่ถึงไหนเลยอะทำไมฉันไม่มีผลลัพธ์เหมือนเขาเลยอะทำไมฉันยังขายไม่ได้อยู่เลยอะก็คุณมีข้ออ้างไงบางทีบางทีก็ขี้เกียจบางทีก็ขี้อิจฉาบางทีก็ขี้เมามอยเนาะบางทีก็แบบเออ สละตะยุ่งเรื่องของคนอื่นมันไม่มีผลลัพธ์อยู่แล้วถ้าเราแบบมีอารมณ์แบบเนี้ยอารมณ์คิดลบอารมณ์อารมณ์มารอะ แน่นอนเหตุผลของคนที่เขาจะประสบความสำเร็จจริงๆนะคะเขาจะมุ่งมั่นมากๆเลยทุ่มเทคุณนกนะแทบคิดลบไม่ออกเลยคิดไม่เป็นเพราะอะไรสมองมันไม่ได้ฝึกให้ไปลบแล้วอะค่ะมันฝึกตัวเองขนาดนั้นฝึกตัวเองแบบเข้มข้นมากพูดกับตัวเองเนี่ยพูดโปรแกรมกับตัวเองเนี่ยคนเดียวจนคนอื่นเขาหาว่าบ้าไปแล้ว <laughs> นะคะไม่เป็นไรค่ะเรารู้ตัวว่าเราเนี่ยบ้าด้านดีเนาะเออบ้าด้านดีแล้วก็ตีบวกเอาละกันนะมองทุกอย่างมันตีบวกคุณนกจะเป็นคนที่แบบว่าอ่าตีบวกเก่งนะคะเออ ไม่งั้นเรานะคะถ้าบวกบวกลบลบชีวิตมันก็ไม่มันก็ไม่เปลี่ยนไงก็ต้องบวกอยู่แล้วนะใครว่าอะไรเราเราก็ยิ้มไงบวกเบิกบานหัวเราะเบิกบานเบิกบานชนะทุกสิ่งเบิกบานอยู่แล้วค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณแบบไม่เบิกบานคุณก็จะถูกมารร้ายนะคะครอบงำเนี่ย <laughs> เขาก็จะดึงคุณกลับไปเป็นพวกของเขาไม่มีนะคะเวลาเวลาที่เราแบบเบิกบานมากๆเนี่ยพวกมารร้ายเขาจะไม่ชอบเออเขาจะถีบเราออกจากกลุ่มแต่ถ้าเวลาเราคิดลบนะคะร้องไห้ร้องห่มร้องไห้เนี่ยเขาจะดึงเราไปหาเขาอุ้ยเป็นไงเพื่อนเป็นไงชีวิตช่วงนี้เป็นยังไงเออมามึงมามึงมาอะไรอย่างเงี้ยเก็ตไหมฉะนั้นเนี่ยเบิกบานเบิกบานชนะทุกอย่างเลยคนที่ดีเขาจะอยู่กับเราคนที่ไม่ใช่เขาจะออกจากเราไปโดยอัตโนมัติเพราะเราเป็นคนดีทุกคนก็เป็นคนดีแต่ว่าเราเนี่ยอธิษฐานจิตเลยคุณนกเนี่ยใช้การอธิษฐานจิตเยอะมากๆเลยนะคะกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ทำอะไรก็ทำทำทันทีด้วยนะไม่มีวันผลัดวันประกันพรุ่งเลยนะหลายคนนะที่ไม่มีไม่มีผลลัพธ์เพราะอะไรผลัดวันประกันพรุ่งเดี๋ยวค่อยทำเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเช่นครูบอกให้ทำ TikTok ใช่ไหมอู้เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นก่อนลืมแล้วทีนี้นะกลับมาอุ้ยถึงไหนแล้ว TikTok อุ้ยลืมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำกลายเป็นว่าลืมไปเลยค่ะเมื่อไหร่ที่คุณรู้แล้วแต่คุณไม่ทำภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจะลืม มันจะหายไปคุณจะไม่ได้วิชาเสกคุณจะใช้วิชาเสกไม่เห็นผลเนี่ยจะเป็นเหตุผลที่ครูสิตาให้ทำทันทีทำทีทีที ทำทันทีแล้วก็ถี่ทีถี่ เก่งไม่กลัวกลัวไม่ทำอืมทำไม่กลัวกลัวคนที่ทำถี่อ่ะ <laughs> คนทำถี่ไม่กลัวกลัวคนทำทันทีนั่นเห็นไหมทำทันทีเลยเมื่อไหร่ที่คุณได้ตื่นรู้เช่นคนเช่นแบบครูบอกให้ทำ TikTok ใช่ไหมเฮ้ยช่วงนี้ตลาด TikTok คนเล่นเยอะมากเป็นแพลตฟอร์มใหม่เป็นการตลาดที่มาแรงมากเลยนะเออเป็นยุคของ TikTok เลยนะครูแบบให้เข้าไปเล่นตลาด TikTok คุณรู้แล้วล่ะว่า TikTok เนี่ยต้องเข้าไปสร้างตัวตนแต่คุณก็ เชยอยู่เดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยวรอถามลูกก่อนเดี๋ยวรอถามแล้วค่อยถามเพื่อนก่อนเออพอผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณก็ลืมแหละ เห็นไหม เป็นไหมคะเออ ใช่แล้วครูเคยถับผัดวันประกันพรุ่งผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยค่ะเป็น บอกเลยว่าจะสำเร็จช้ามากๆเลยนะอยากอยากเป็นคนสำเร็จปะล่ะถ้าอยากเป็นคนที่สำเร็จง่ายๆเอาง่ายๆเลยร้อยคนคิดสิบคนทำร้อยคนคิดสิบคนทำหนึ่งคนสำเร็จคุณอยากเป็นแบบไหนอ่ะคุณอยากเป็นหนึ่งในร้อยหรือเปล่าหรือหนึ่งในสิบหรือหนึ่งหรือว่าเป็น number one คุณนกเป็น number one ค่ะฉันคือ หนึ่งหนึ่งเดียวเป็นผู้ชนะนะ บอกใครบอกตัวเองไม่ได้ไปวิ่งในลูกใครไม่ได้ไปแข่งกับใครแข่งกับตัวเองล้วนๆค่ะ เราแข่งกับตัวเรานะคะเราไม่ได้แข่งกับใครเรา คือบางคนนะเออ ชอบเอาตัวเองไปแข่งกับคนอื่นเนาะอุ้ยฉันต้องทำไม่ได้เหมือนเขาเลยถีบตัวเองตกยานด้วยซ้ำเคยเป็นไหมจริงๆแล้วนะคะคุณเก่งอยู่แล้วคุณคุณมีความเป็นซูเปอร์สตาร์ในตัวคุณอยู่แล้วคุณมีความสามารถอยู่แล้วคุณไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครคุณคุณมีหน้าที่เปรียบเทียบผลลัพธ์กับคนระดับโลกเท่านั้น อย่าเอาบทเรียนข้อที่หนึ่งไปเปรียบเทียบกับบทเรียนข้อที่สิบของคนอื่น get ไหมอยู่ในโลกของตัวเองความสุขของคุณคุณก็คือความสุขของคุณความสุขของใครก็คือความสุขของใครเป็นธรรมชาติของเราเองเป็นความสุขในรูปแบบของเราอะไรที่สุขคือถูกทางอะไรคือทุกข์อ่ะมันไม่ใช่ทุกข์คือผิดทางเราจะตอบตัวเราได้ค่ะจักรวาลในตัวเราจะเป็นคนขานรับจักรวาลมีทั้งภายในแล้วก็ภายนอก ในวันที่คุณนกเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะคุณนกใช้วิธีคิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณนกบอกตัวเองใหม่เลยว่าฉันคือเศรษฐีมหาเศรษฐีร้อยล้านฉันคืออายุน้อยร้อยล้านฉันคืออายุน้อยร้อยล้านตั้งเป้าเลยฉันจะมีร้อยล้านไม่เกินปีนี้ ไม่เกินปีนี้แหละทุกคนมีสิทธิ์ฝันความฝันไม่ได้ลงทุนความฝันไม่ได้ใช้เงินเลยทุกคนมีสิทธิ์ฝันคนใดที่ไม่ฝันคนนั้นได้ตายไปแล้วเออฝันร้ายค่ะเรามีสิทธิ์ฝันฝันสิกล้าฝันใหญ่หรือเปล่าล่ะรู้กฎจักรวาลมาฝันแค่ฝันเล็กๆมันเสียเวลาค่ะการที่เราการที่เราอธิษฐานจิตหรือว่าการที่เราตั้งเป้าหมายหรือว่าการที่เรามีความฝันมันคือการใช้ God Power ที่ใหญ่มากเลยนะคะถ้าคุณฝันเล็กเท่ากับว่าคุณเหมือนกับคุณรู้แต่คุณคุณลงทุน <laughs> คุณขอนิดเดียวอะแต่คุณใช้พลังเยอะแต่คุณขอนิดเดียวฉะนั้นนะคะกล้าฝันใหญ่ไปเลยค่ะเกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียวไม่รู้วันตายด้วยซ้ำ เอาให้เต็มที่ จักรวาลเหลือเฟือฝันใหญ่ไปเลยร้อยล้านเหมือนครูสิตาครูสิตากล้าตั้งเป้าว่าฉันจะมีร้อยล้านไม่ถึงปี แต่แต่ว่าเป้าหมายนั้นอะครูสิตาตั้งด้วยความสุขด้วยความสนุกสนานและก็ลงมือทำที่ชัดเจนครูสิตามีร้อยล้านภายในเจ็ดเดือนไหมจักรวาลให้มากกว่าที่ขอแล้วให้ไวกว่าที่คิดอีก ในเมื่อครูสิตาทำได้เราก็ทำได้สิหาเหตุผลด้านดีมาสนับสนุนเฮ้ยอย่าใจกระจอกลุกขึ้นมาสร้างชีวิตใหม่ค่ะทุกคนมีทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ค่ะมีความมั่งคั่งเหลือเฟืออยู่แล้ว เรามั่งคั่งเหลือเฟืออยู่แล้วเรามีสิทธิ์อันพึงชอบธรรมที่จะประสบความสำเร็จ อย่างง่ายๆสบายๆเราคู่ควรกับความมั่งคั่งทุกรูปแบบอย่าดูถูกตัวเอง เก็ตไหมคะอย่าดูถูกตัวเองไปต่อไปต่อในด้านดีเจอปัญหาอุปสรรคกระโดดข้ามค่ะบอกเลยว่าสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นกับฉันอย่างแน่นอนหลายคนอย่าเบรกตัวเองเก้าสองถอยสามเพื่ออะไรอ่ะ เนี่ยจะเป็นเหตุผลที่ไม่มีผลลัพธ์แล้วมาบอกว่าฉันไม่เห็นจะขายได้เลยฉันไม่มีฉัน ไม่สามารถเสกเงินได้เลยอ่ะเสกคนก็ไม่ได้ทุกวันนี้ฉันเริ่มถอยหลังและเริ่มจะมีเสียงเล็กๆเข้ามาในหัวจริงไม่จริงเมื่อไหร่ที่คุณนะคะพลังงานมันอ่อนคุณจะเริ่มมีเสียงเล็กๆเข้ามาในหัว เสียงเล็กๆเนี้ยมันจะฉุดรั้งความสำเร็จของคุณว่าเอ๊ะหรือว่ากูอาจจะไม่ใช่แล้วนะทางนี้เอ๊ะหรือว่ากูอาจจะแบบ อาจจะตกโฟนแล้วล่ะอุ้ยกูรู้ว่ากูจะอาจจะไม่รวยกับทางนี้แล้วกูไปทำอย่างอื่นดีกว่ากูไปเล่นหวยเล่นหุ้นดีกว่าเห็นไหมคุณก็จะหาหนทางที่ไม่สำเร็จมารองรับทันที ระวังดีๆนะคะเมื่อไหร่ที่เราแบบมีเหตุผลของความไม่สำเร็จมารองรับเนี่ยไปเร็วมากนะไม่สำเร็จหรอกเออเปลี่ยนหนทางแห่งความสำเร็จมากกว่าเอออย่าอย่าเบรกตัวเองใช่แล้วนะคะพี่ทิพย์เจอปัญหาอะไรคะเจอปัญหาอะไรคะให้กระโดดข้ามให้แบบว่าเฮ้ยมันคือสถานการณ์สถานการณ์หนึ่งที่มาทดสอบฉันให้ฉันเก่งขึ้นให้ฉันยิ่งใหญ่ไปกว่าเดิมไม่งั้นคนสำเร็จเขาจะมีเขาจะมีสตอรี่มาเล่าได้ยังไงจริงไหมเออมันไม่มีบารมีไม่เกิดก่อนที่พระพุทธองค์นะคะท่านจะตรัสรู้ได้ฉันก็แบบเจอมารมาผจญเหมือนกันเห็นไหม <laughs> คุณเคยดูพระหนังการ์ตูนนะคะเคยดูหนังเอ้ยอะไรนะ พระตำนานอะไรนะชาดกนะเออพระมหาชาดกนะ อ่าพระพระมหาชนกนะพระมหาชนกนะที่แบบว่าลอยน้ำในกลางทะเลอะลอยน้ำอยู่ที่กลางทะเลท่านอะว่ายน้ำว่ายน้ำทั้งไม่ทั้งทั้งที่ไม่รู้ว่าตา ฝั่งทะเลน่ะอยู่ตรงไหนอะ ไหนใครเคยดูบ้างนะพระมหาชนกอะท่านก็ว่ายน้ำนะที่แบบเรือล่มใช่ไหมแล้วก็เกิดพายุกลางทะเลแล้วพระมหาชนกก็ว่ายน้ำอยู่กลางทะเลอะ ทั้งทั้งที่ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ทั้งทั้งที่ไม่รู้ว่าขอบฝั่งทะเลอยู่ตรงไหนชายฝั่งทะเลอยู่ตรงไหนก็ว่ายอยู่ไม่เคยหยุดเลย เห็นไหมเพราะพยายามความพยายามความทุ่มเท คือ เราเอามาเป็นแบบอย่างได้ไงเออเราก็เหมือนกันเมื่อไหร่ที่คุณทำมันไม่หยุดอะทำทำทำด้วยความสุขด้วยความเบิกบานทุ่มเทกับมันด้วยความเบิกบานร่าเริงแจ่มใสมีความสุขกับมันอะคุณสนุกกับสิ่งที่คุณทำทำแบบไม่หยุดทำแบบต่อเนื่องแบบสม่ำเสมอ มันก็จะถึงวันของคุณถ้าคุณไม่หยุด มันก็จะถึงวันของคุณเดี๋ยวมันก็ถึงเดี๋ยวมันก็ถึงอีกนิดเดียวอีกมันก็ถึงอีกนิดเดียวมันก็ถึงมันเป็นไปได้หมดเห็นไหม อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเขาจะช่วยเราเมื่อเราช่วยตัวเองก่อนเห็นไหมพระมหาชนกเขาว่าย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 น้ำ ว่ายน้ำช่วยตัวเองก่อน ช่วยช่วยตัวเองจน นางเมขลาเนาะมาช่วยอุ้มพระมหาชนกไปที่ฝั่ง เห็นไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็เห็นว่าเรานี่พยายามมากแค่ไหนช่วยตัวเองมากแค่ไหนมีความพยายามมุ่งมุ่งมานะมุ่งมั่นทุ่มเทมากแค่ไหน ท่านก็ช่วยเรา ถ้าเราเป็นคนดี เฮด get ไหมคุณนกก็ตื่นรู้นะคะกับพระมหาชนกนะลองไปอ่านดู get ไหมถ้าเราทำทุ่มเทกับมันไปต่อในด้านดีอย่าท้อเจอแน่นอน เจอแน่นอนเส้นชัยเดี๋ยวมันก็ถึงวันของเราแต่เมื่อไหร่ที่เราเก้าสองถอยสามหยุดบ้างคุณก็ตายอยู่แล้วอ่ะก็เราอยู่ในสนามรบครูสิตาสอนแบบนี้เลยนะ เปรียบเสมือนเรานี่คือนักรบเราอยู่ในสนามรบสนามรบอะไรสนามรบชีวิตเรากำลังรบอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ทุกคนรบอยู่ค่ะ เพื่อเอาชีวิตรอด จริงไหมเนี่ยคือสนามรบชีวิตนะคุณกำลังรบอยู่ถึงคุณไม่ทำกฎจักรวาลคุณก็รบกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ เพื่อให้รอดในแต่ละวันอันเดียวกันคุณหยุดได้เหรอสนามรบหยุดไม่ได้ คุณหยุดก็คุณตายเดี๋ยวคุณก็โดนแทงตายคุณก็ต้องสู้ต่อไปคุณก็ต้องไปต่อไปต่ออย่าออกจากสนามรบอย่าหยุด เออสู้กับใครสู้กับตัวเราเอง โอเคไหมปัญหาและอุปสรรคมันแค่ธุลีดินผงธุลีดิน อย่าไปขยายอย่าไปขยายลบอย่าไปให้พลังงานด้านลบ บางคนค่ะทำมาอยู่ดีค่ะเรียนกฎจักรวาลอยู่ดีเจอสามีเบรก เบรกกระทันหันเออไปต่อไม่ได้เลยสามีมีอิทธิพลมากเลยอะ พวกคุณก็ลองอธิษฐานจิตสิ ถ้านะคะถ้าเขาดีจริงขอให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นเออขอให้เขาแบบเป็นคนคิดดีคิดบวกเออได้เขาแบบมาเรียนรู้กฎจักรวาลกับเราถ้ากฎจักรวาลดีจริงนะอืมแต่ถ้าสามีไม่ดีหรือเขาไม่ใช่ก็ขอให้เขาออกจากชีวิตฉันไปอย่างง่ายๆสบายๆคุณนกก็อธิษฐานจิตแบบนี้แหละ เห็นไหม เพราะอะไรเกิดมาคนเดียวตายคนเดียวตอนที่เราเกิดมาแค่ดวงจิตดวงเดียวเวลาที่เราตายก็แค่ดวงวิญญาณดวงเราคนเดียวอะฉะนั้นคนอื่น ไม่มีผลอะไรค่ะ ถ้าวันนี้การสำเร็จของคุณการที่คุณจะประสบความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับสามีขึ้นอยู่กับครอบครัวว่าครอบครัวไม่เห็นด้วยทั้งๆที่คุณรู้ว่าเนี่ยมันดีหนทางแห่งความร่ำรวยหนทางแห่งความสำเร็จทุกๆด้านของชีวิตรอดคนเดียวรอดทั้งโคตรแต่คุณไปต่อไม่ได้คุณหยุดชะงักมันเท่ากับว่าคุณอ่อนข้อคุณยอมแพ้ คุณอ่อนข้อกับโชคชะตาคุณยอมให้ คุณกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆเหรอ แต่เราไม่ค่ะคุณนกรู้ว่าเส้นทางนี้มันโคตรดีเลยมันโคตรโคตรดีเลยมันคือทางสำเร็จที่ทำให้ฉันมั่งคั่งร่ำรวยเพื่อไปสำเร็จทางธรรมทำให้ฉันได้ช่วยคนได้เยอะขึ้นทางรอดของฉันรอดคนเดียวรอดทางโคตรฉันนี่แหละจะเป็นคนที่รวยสุดของตระกูลฉันนี่แหละจะเป็นคนที่รวยสุดของโลก ตั้งเป้ากับตัวเองพลังที่ยิ่งใหญ่คือตัวเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครอืมไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเลยคุณนกสร้างพลังทุกอย่างด้วยตัวของครูนกเองค่ะ ใช่แล้วด้วยค่ะ คนอื่นไม่ได้มีผลอะไร เออ คนที่มีผลต่ออิทธิพลต่อหัวใจเรามากที่สุดก็คือครอบครัวเรานั่นแหละ ถ้าวันนี้เขายังมายุ่งในลูกของเราอยู่ คุณก็แค่ไปเคลียร์ค่ะ เข้าไปเคลียร์ เบิกบาน พูดด้วยความสุข พูดด้วยความเบิกบาน และคุณเอาผลลัพธ์ไปให้เขาดูค่ะ ขอเวลาเขาเลยกี่ปีกี่เดือน แล้วคุณจะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ คุณโนก็เจรจาแบบนี้แหละ เออ แล้วเขาแล้วพอเรามีผลลัพธ์ที่ชัดเจน เขาก็เดินตามเราเอง เขาก็เชื่อเราเองนะ จริงๆนะคะ เมื่อไหร่ที่เราไม่มีผลลัพธ์เขาก็ไม่เชื่อ คุณเอาจริงหรือเปล่า คุณจริงจังแค่ไหน กับการที่คุณจะประสบความสำเร็จ คุณทุ่มเทมันมากแค่ไหน โอเคเนาะ ฉะนั้นถ้าอยากสำเร็จตัดข้ออ้างให้หมด ตัดขี้ทุกอย่างออกให้หมด ขี้เกียจทุกอย่าง ตัดออกให้หมด ทำทุกอย่างด้วยความสุขนะคะ ด้วยความเบิกบาน ทำงานที่คุณรัก ทำงานที่มันรวยได้ ทำงานที่สนุกสนาน ทำบนความสุข โอเคไหม อย่าทำบนความเครียดนะ เมื่อไหร่ที่เราเครียด มันคือความกดดัน แล้วมันจะเกิดความโลภขึ้นมานะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ อุ๊ย ตื่นรู้เลยค่ะ มองคนที่เรารักใช่แล้วนะคะ เอาผลลัพธ์ไปให้เขาดูใช่นะคะ ทุกวันนี้ทุกคนก็เดินตามคุณนกนะ ทุกคนนะ สยบในผลลัพธ์นั่นเองนะคะ อืม สำหรับคนที่ใหม่ คนมาใหม่ที่มาดูคลิปนี้มาย้อนนะคะ และอย่าลืมไปดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบวันของครูสิตานะคะ ดูวันละหนึ่งคลิป สลับกับคลิปปัจจุบันหน้าเพจด้วยนะคะ จะได้ตื่นรู้แล้วก็มีผลลัพธ์เร็ว ดูคลิปภาพยนตร์ The Secret ด้วยนะคะ ภาพยนตร์ The Secret ไป search ใน YouTube เอานะคะ แล้วก็คลิปนิวรอนใน YouTube มีนะคะ คลิปนิวรอน แล้วคุณจะเข้าใจมากขึ้น คุณจะถ่องแท้ในกฎจักรวาล กฎแรงดึงดูดมากขึ้นนะคะ โอเค สำหรับวันนี้คุณนกขอบคุณมากนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ